เชิญมาเลย เอา ลงมาได้เลย นะครับ เอานั่งโต๊ะนี้ได้เลย นะครับเอาคณะคณะทัวร์ คณะทัวร์นั่งโต๊ะนี้เลยนะครับ อ่า เอาเจ้าหน้าที่นะครับ เอาบรรยากาศนะครับบนแพ คลองรีนะครับแพคลองรีนะครับ มาเลยมาเลยนะครับ เอาละครับ เอาเชิญครับแพคณะทัวร์นะครับจากอาลีอัน อยุธยา ประกันภัยนะครับแล้วก็ อาลีอัน อยุธยา ประกันชีวิตนะครับนี่นะครับ สองบริษัทนะครับ เชิญนั่งทางนี้นะครับทัวร์มานั่งทางนี้นะครับ อ่านะครับ เอาทางเจ้าหน้าที่ทัวร์เอากุ้งมาลงเลยครับแจกกุ้งก่อนเลยนะครับท่านนายกนั่งหัวโต๊ะนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนั่งกับน้องๆเอาเก้าอี้มาหนึ่งตัวให้ท่านนายกก่อนอ่านั่งเลยนะครับเอาเชิญเลยเชิญเลยอ่า เอานะครับ บรรยากาศสดๆนะครับนี่แพ แพคลองรีนะครับแพนี้เนี่ย ทางคณะทัวร์ของเรานะครับมาส่งเสริมสนับสนุน ออยู่ตลอดเวลา ปีละหลายๆครั้ง นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับกระจายไปเลยส่งไปเลยส่งไปเลยนะครับส่งไปเลยนะครับ อ่า เอาไปเลยครับคนละคนละสามตัวก่อนนะครับนี่ให้ ให้ทดลองก่อนก่อนคนละสามตัว นะครับ เอาเลยเอาเลยทดลองก่อนคนละสามตัวเลยกุ้งนะครับ ถ้ากินหมดเดี๋ยวเราซ้ำให้ นะครับ เอากุ้งแจกกุ้งแจกนะครับนี่ กุ้งกุ้งกุ้งเผานะครับ กุ้งจากเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินนะครับเนี่ยกุ้งสั่งจากเกาะใหญ่มา สิบห้าโล กุ้งเนี่ยขนาดสิบตัวโลนะครับกุ้งนี้เนี่ยขนาดสิบตัวโล สิบตัวโลครับสิบตัวโลอ่า ครับ โลละห้าร้อยนะครับมาส่งถึงนี้ เขาขายผมห้าร้อยเอง อ๋อจริงเขาก็ลดให้เหรอ อ๋อไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ห้าร้อยก็เอาห้าร้อย ความจริงผมว่าป้าจิตขายทั้งประมาณสี่ร้อยห้าสิบ คนส่งเอากำไรห้าสิบบาท <laughs> นะครับนี่บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้กุ้ง กุ้งลงแล้วนะครับยังไม่หมดนะครับนี่ผมยังกักไว้อีกประมาณ หลายสิบตัวเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมก็แจก เพิ่มให้ เดี๋ยวกับข้าวก็ลงเลยนะครับกับข้าวก็ลงเลยน้องมัดนะครับ นี่ทีม ทีมแพคลองรีเนี่ย ทำกิจกรรมกับพวกเรามาตลอดนะครับ ทำกิจกรรมกับทัวร์ทางไทยมาตลอด เป็น เขาเรียกว่า เป็นทีมชาวบ้าน ที่มีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับลงตัวแล้วนะครับลงตัวแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราเราเราขึ้นเกาะไม่ได้ตอนนี้วันนี้ฝนตกหนักแต่เราพาเวียน เราจะพานั่งกินข้าวไปพลางแล้วก็เวียนไปพลางๆนะครับ อ่าเอาถือกุ้งคนละตัวถือกุ้งคนละตัว
เอาดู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 
<laughs>
สองสาม
เอาสวยเลยสวยเลยนะครับ
อันนี้ด้วยนี่ด้วย นี่ หนึ่งสอง
เดี๋ยวกับข้าวเรายังมีหลายอย่างนะครับกับข้าวเนี่ย กับข้าวยังมีหลายอย่างเลย เอาน้องน้องก้อยช่วยยกกับข้าวเลย เอาเอา <laughs> ยังมีอีกกุ้งยังมีอีกยังมีอีก นะครับนี่ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นจุดเด่นของสงขลาเลยนะครับตรงนี้เนี่ย แพคลองรีถ้าได้รับการต่อยอดดีๆนะครับถ้าได้รับการส่งเสริมดีๆนะครับ ให้เป็น หมุดหมายเรื่องของการล่องทะเลสาบ อย่างเอาจริงเอาจังเนี่ยนะครับตำบลคลองรีก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับได้อย่างน่าสนใจนะครับ นะเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ น้องน้องน้องก้อย ชัดมินนะครับก้อยกับชัดมิน จะคอยดูแลทุกๆท่าน เสิร์ฟ น้ำนะครับน้ำในกระติกข้างหลังนี้ก็มีเลยนะครับน้ำ แกงมีแกงส้มแกงส้มปลาช่อน ตามร้องขอ อันนี้แกงปลามีหลังนะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับปลากด ปลากดช่วงนี้ปลามีหลังไม่ค่อยมีนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลากด นะ อ่า ไรลูกพี่ ชัดเจนไหมลูกพี่ อ๋อไม่ต้องห่วง ไอ้ไอ้วิจารณ์ทำเงินเรียบร้อยพี่ กินกัน ยาบไหมเหรอ เอาไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เด็กปันลุงพง <laughs> นะครับยำมะม่วง กุ้งหวานก็มีนะครับ นี่นะครับอปทอปทกินให้อิ่มไปเลยอปท <laughs> โอ้กับข้าวเพียบใช้ได้ นะครับ ท่องเที่ยวชุมชนนะครับท่องเที่ยวชุมชนสงขลา ด้านหน้าเราเนี่ยคือเกาะกำเหียงนะครับ เกาะกำเหียงเป็นเกาะเล็กๆนะครับแต่ว่าเดินได้บนเกาะแต่ว่าวันนี้ลงไม่ได้นะครับฝนมันตกหนัก มันแฉะ ด้านขวามือเราก็คือเกาะใหญ่นะครับมองไปด้านโน้นไกลๆเกาะใหญ่กระแสสิน ด้านซ้ายฝั่งโน้นก็ปากประยูน มองไปไกลๆด้านโน้นนะเกาะสี่เกาะห้านี่ด้านด้านตรงหน้าเรานี่คือเกาะใหญ่นะครับตรงหน้าเราเนี่ยคือเกาะใหญ่ นะครับเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินนะครับข้างหน้าขวาเยื้องๆไปขวา ในทะเลสาบสงขลาเนี่ยจะมีเกาะนะครับจะมีเกาะสี่เกาะห้า เกาะรังนกเนี่ยเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เข้าไปดูได้ แล้วก็ไกลๆออกไปเนี่ยก็จะมี เกาะกระนะครับเกาะกระเนี่ยเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยในปัจจุบันนะครับ เกาะกระ โนมีเรือพายครับเด็กซ้อมเรือพาย กุ้งนะครับถ้าใครใครหมดใครกินหมดสามตัวแล้วยกมือได้เลยนะครับยกมือได้มีให้มีเพิ่มให้นะครับ กุ้งกุ้งใครกินหมดสามตัวแล้วยกมือนะ <laughs> ใครกินหมดสามตัวยกมือนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเพิ่มให้ เออ ให้กินได้ไม่อั้น <laughs> โอ้ นะครับบรรยากาศสดๆจากแพคลองรี นะครับ นี่ความจริงเรือลำนี้สามารถไปปากพยูนไปเกาะสี่เกาะห้าได้เลยนะครับ แพแบบนี้นะครับถ้าใครจะมาเช่า เช่าแพเนี่ย ออกแพเนี่ยครั้งละห้าพันนะครับเขาเหมาห้าพัน คนจุได้สักห้าสิบคน ข้างบนก็มีห้องนอนนะครับ ข้างบนเนี่ยมีห้องนอนได้ อ่าเป็นเป็นห้องรวมห้องใหญ่นะครับมีมีหมอนมุ้งมีมุ้งลวดมีอะไรกันยุงอะไรเรียบร้อย เราสามารถพาแพเนี่ยไปจอดอ่ากลางทะเลสาบ แล้วก็นอนพักค้างคืนมีห้องน้ำมีอะไรพร้อมนะครับ ห้าพัน บาทไม่รู้ว่าพันบาทหรือเปล่า กลางคืนเท่าไหร่ อ๋อกลางคืน แปดพัน นะครับ กลางคืน แปดพัน ถ้าถ้าไปกลับเหมือนที่เราเช่าเนี่ย ห้าพัน นะครับ ห้าพัน บาท ถ้าเรามากันห้าสิบคนก็หัวละหัวละร้อยบาทเท่านั้นเอง แต่ผมต่อตลอดนะครับผมพามาไม่ถึงนะครับผมก็ให้น้องเขาตามตามที่เรามี กุ้งไก่หมดยกมือนะครับ พี่พงษ์เอาอีกไหมพี่พงษ์ เอาเลยนะ โอ้ร้อยจัง ไอ้ก้อย ไอ้จัดเมนเอากุ้งมานะพงษ์ให้ลุงพงษ์อีกสองตัว <laughs> ลุงพงษ์กินได้ห้าตัวนี่ยอมเลยนะ ถือว่าเกินโควต้า เอาให้ลุงพงษ์อีกสองตัวนะครับเลือกตัวตบเติบเลย เอานะครับอะไร ข้าวนั่นนะ นั่นข้าว อ๋อเอาจานมาอีกมัดจานข้าวหน่อยน้องตรงนี้ อันนั้นให้ลุงพงษ์อันนั้นน้องเอาจานจานใส่กุ้งที่ลุงพงษ์นั้น นั้น เอามาทำจานข้าวอ่า นั่นแหละครับ ช้อนช้อนนะครับ เหลือเชื่อนะครับทะเลสาบสงขลาไม่มี การท่องเที่ยวล่องแพแบบนี้ อย่างเอาจริงเอาจังนะครับ นี่ถือว่าคลองรีเนี่ย คลองรีถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สามารถยืนหยัดมาได้ แล้วก็สามารถบริหารกันได้พารอดได้นะครับ อบจต้องมาส่งเสริมนะครับนายกที่ต่อไปนายกต้อง ปั้นแพคลองรีเนี่ยให้เป็นหมุดหมายของสงขลาเลย นี่คือมองได้เห็นได้ชัดว่าชาวบ้านบริหารกันได้นะครับ สามารถดูแลแพนี้ได้หลายปีแล้ว ใครต้องการกุ้งเพิ่มเพิ่มอีกบ้างใครต้องการกุ้งเพิ่มยกมือ เอาหนึ่ง หนึ่งเอาหนึ่งเอาอีกใครต้องการอีกบ้าง สอง เอากุ้งมาอีก น้องน้องก้อยกุ้งมาอีก อ่านะครับ เอาตรงนี้อีก ตรงนี้อีกตรงนี้หัวโต๊ะนี้อีกนะครับอ่ากุ้งยังมีอีกเพียบนะครับกินได้หมดนะครับท่านทั้งหลาย นะครับเห็นไหม อ๋อ ใช้ได้ไหมพี่
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอชอบไหม ชอบไหม โอ้เห็นไหม
อร่อยมากเลย แต่เนื้อหมดแล้ว
เอาอีกเอาอีกยังมีเห็นไหมนู่นเพียบเลย อร่อยไหมแถวนี้ไอคนนี้เพิ่มแล้วนี่ อร่อยไหม
มากมากเลย
โอ้อร่อยอร่อย ข้าวไม่ต้องกินเยอะ อ๋อปลาเล็กอร่อยใช่ไหมอืม เอานะครับนี่บรรยากาศนะครับกินกันเต็มโต๊ะเลยครับ กินกันเต็มโต๊ะเลยครับนะครับ ของสดๆนะครับกุ้งจากเกาะใหญ่กระแสสิน กุ้งจากตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินสดๆนะครับ นี่แกงปลากด แกงกะทิปลากดนะ รอดนะ เยี่ยมเลยครับกินได้นะ <laughs> ไม่ได้มาเที่ยวหลายวันนะ
ครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ มากับคณะทัวร์ทางไทยนะคะ จัดเต็มทุกครั้งนะคะ จัดเต็ม จัดเต็มทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกุ้ง เรื่องกุ้งหรือเรื่องอาหารหรือเรื่องอะไรนะคะ ก็คือปกติเราทำทัวร์กับพี่วิชาญมาประมาณห้าปี
ห้าปี
ห้าปี ห้าปีนะคะ แพรแพรเปิดประมาณเจ็ดปี แพรเปิดเมื่อปีหกศูนย์นะคะ แล้วก็เราทำร่วมกันมาประมาณห้าปีแล้วนะคะ ปีนี้ทีมงานบอกจริงๆทริปนี้หนูติด ติดที่ว่ามันเป็นฤดูฝน ทีนี้เราจะไม่ค่อยนิยม แต่วันนี้ดูจากสภาพเมื่อเช้านี่ใจเสียไปแล้วนะคะ รอบนึง ฝนตกหนักมาก แล้วก็สักประมาณ สิบเอ็ดโมงก็เริ่มสว่าง ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีที่เราได้ออก เพราะถ้าฝนตกนี่เราออกไม่ได้นะคะ อ่า แล้วก็ทำทำทัวร์กับพี่ พี่วิชาญมาเนี่ย ทุกครั้งที่มาก็คือแบบว่า
ปลอดโปร่ง
เป็นแบบนี้ทุกครั้ง แล้วก็ แล้วก็บางรอบนะคะ บางรอบแบบว่า ผิดพลาดบ้างสับสนบ้าง <laughs> เพราะว่าของพี่วิชาญคือจัดเต็มบางทริปมาเป็นร้อยบางอะไรลักษณะแบบนี้หมดเลยค่ะบางทริปถ้าเป็นร้อยเราก็สองลำออกนะคะปีนี้อาจจะมีอะไรที่ ที่มันมันไปตามสภาพเนาะก็ฝากท่านนายกไปเจน <laughs> เมื่อกี้พี่วิชาญเปิดทางไว้นะคะเพราะว่าแพบางทีมันมันมีอะไรจริงแต่ว่าในการบริหารจัดการบางเรื่องบางเรื่องมัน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 ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ
อ่าเอาเลย
อ่าแล้วก็ในเรื่องของอาหารวันนี้เห็นพี่เขาจับกุ้งเมื่อกี้ อ่าถ้ามาแพคลองรีเราจะเน้นเรื่องอาหารในทะเลสาบหมดเลยทุกอย่างในทะเลสาบหมดเลยนะคะช่วงนี้เหมือนที่พี่บอกปกติที่ถ้าเป็นทัวร์พี่ชาญต้องปลาทีหลังเท่านั้น แต่ว่าทริปนี้ต้องขอประทานโทษจริงๆเราเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นปลากดแทนปลากดนี้ก็คือเป็นปลากดในทะเลสาบนะคะในทะเลสาบเลยแล้วก็ปลาช่อนก็ในทะเลสาบเหมือนกันแล้วก็มามาคลองรีมาริงพาร์คขาดไม่ได้ก็คือหัวโหนดอยู่แล้วนะคะมาบริเวณนี้ยังไงก็ต้องหัวโหนดอยู่แล้วนะคะ ทีมงาน ไม่ตายแล้วค่ะ
<laughs> เอาอันใหม่เอาอันใหม่ เอาใหม่อันใหม่ <laughs> เอาใหม่อันใหม่เดี๋ยวจะร้องเพลงแล้ว
ไม่ไม่ตายไปแล้วค่ะแล้วก็วันนี้นะคะถือว่าถือว่าเป็นลูกลูกทัวร์ ลูกทัวร์ปิดปิดทริปของแพคลองรีนะคะเป็นลูกทัวร์ปิดทริปของแพคลองรีเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านสนุกแล้วก็อร่อยกับรสชาติอาหารให้เต็มที่อีกอย่างหนึ่งที่จะ ลืมบอกไม่ได้นะคะ อย่าทานอิ่มมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตบท้ายด้วย ลูกตาลกะทิสด
อ่า
ซึ่งเป็น signature เหมือนกันนะคะของที่นี่เป็น signature เหมือนกันนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับกินกันได้สนุกเลยครับ